ผึ้งมายังไง และการการเก็บมีวิธียังไง และขณะเดียวกันในวันนั้นนะครับ ในช่วงช่วงที่เราจัด ผ้าขายได้ไหมครับโอท็อปนวัตวิถีเราเอามาขาย ดักแด้
น้อมน้อมให้บางบอนกับยุติธรรม อาจจะได้เริ่มต้นพิธีด้วยการกล่าวบูชาสักการะ ที่ขอขมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ กูได้อาวุโสกว่าหมู่ อายุหลายกว่าหมู่
ปุ๋ย
น้อย องค์ประกอบที่มีในมือนี้ก็เกิดทุกหกขึ้นมา แต่ทุกภาคทุกส่วนบ่เป็นท่านนายอำเภอผู้สอนสันนิบาตประชุมณประเมื่อณประพิธีณณประพิธีมงคลพิธีแห่งนี้ เพื่อเป็นสักขีพยานอนุโมทนาสาธุการ สามจอมปราสาทให้สูงขึ้น สามธาตุ เสียจานมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันโช
คสมเด็จ มาเป็นจากพยันตรายของทุกคนครับ ตั้งใจประกอบอาชีพแล้วก็ มีความเจริญในหน้าที่การงานมีความสุขชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ
ห้าขวด
คำนวณจากการยก
เหมือนเหมือนรายการอะไรที่เราไปจับปลาจับได้
หนักๆอยู่ครับประมาณห้าขวดขึ้นครับ
ห้าขวด
ขวด
ปาดน้ำผึ้งหลายแห้งเนาะอุ้ยพุ่นเฮียล่ะ อ้าว
สวยมากเลยสวยกว่า
สวย
ลูกตรงเลย น้ำผึ้งอันไหนงามๆ
มันหนักตั้งไป
ใส่ใส่ให้เบิ้งนี่นี่บ่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งครับตัวนี้
นี่นะแท้ๆเลยบ่นี่
ครับผมน้ำผึ้งแท้เลยครับ
โอ้ยเนาะสุดยอดมากๆเลย
ไอ้ลูกนี่มันต้องเอาบ่ผัก
ลูกเอาไว้ในกล่อง
เอาไว้ไว้ในกล่อง
เอาไว้ในกล่องให้มันนั่นเนาะ
ให้เขาให้เขาเลี้ยงต่อ
แล้วชิมได้ครับ
เออชิม
ให้หัวหน้าเกษตรชิมเลย
แต่น่าจะน่าจะไปอยู่ดอกเอามาให้ ลองถือเบิ้งครับ
หนักเลย บ่มีบ่มีลูกเหรอ
ที่เป็นเบาหวานเลย
หมอเป็นเหรอครับมันบ่เป็นอย่าง
หมอไอ้เห็นคนเป็นเบาหวานบอกเขากินน้ำผึ้ง
ผมกินน้ำผึ้งนะครับมันน้ำตาลน้ำตาลมันบ่
ลองรู้เอามาลองนั่นแน่ ลองบ่ครับ มาลองปาดกันครับ
ลองซิมเลยลองปาดนี่
ชิมบ่ครับ
ชิมน้อยนึง
เอ้า
ไฟมันต่อยนะ ระวังมันต่อยนะ
เดี๋ยวบอกจะเราไป
แต่หมวกก็น่าวะ
มีค่าทำเก่า
แต่เราผมก็ยังเคยเอาขึ้นไปกินทั้งต้นผึ้งไง
ตอดวะ
หมวยนอนตาเนาะ
ผมเคยกินน้ำ
มานี่เขาเลี้ยง
ผึ้งครับ
เขาถึงอยู่อยู่สวนของของผม
แสดงว่ามื้อนี้นี่บ่พากันนอนเลยแม่นบ่
ครับ
สิพากันเก็บเพิ่มตลอดเลยแม่นบ่
แม่
บวม ขั้นแบบขั้นหมดตัวเลยครับ แต่ผึ้งแต่ผึ้งนี่ต่อย เป็นสิบตัวก็ว่าอย่าง